สำหรับพื้นที่ที่จะใช้ทำการเกษตรที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือจะมีลำห้วยล้อมรอบนะครับ ซึ่งห้วยนี้น่าจะเขาเรียกว่าเป็นคลองหรือเป็นห้วยผมไม่แน่ใจเป็นชื่อว่าคลองพัสทึงนะครับ ก็พื้นที่ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสาม ไร่นะครับ อยู่ในกรอบสีน้ำเงินที่ ลากให้ดูนี้นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างพื้นที่ค่อนข้างรกนะครับณตอนนี้เนาะเพราะว่า เราไม่ได้เน้นในการใช้สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ เราจะให้วัชพืชตัวนี้คลุมดิน ออยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งดูนะครับเขียวหน้าฝนนี่จะเขียวค่อนข้างเขียวมากนะครับ ดูสดชื่นเลยนะครับ แล้วรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนจะมีเป็นป่าล้อมรอบเลยนะครับ ก็บรรยากาศก็เหมือนกับหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะมีการ แบ่งเป็นโซนๆนะครับ ก็จะมีโซนว่างๆตะกี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็จะมีโซนในการปลูกพืชที่เป็นแถวๆเนาะ นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็จะมีสวนมะขามเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นสวนผลไม้ผสม แล้วก็จะมีสวนมะขามยักษ์นะครับ ถ้าทุกคนเห็นเนาะเนี่ยโอ้โหร่มรื่นมากเขียวขจีมากสำหรับช่วงหน้าฝนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าแต่ละแถวเราจะมีการปลูกอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นแถวสำหรับในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะมีทุเรียนตอนนี้เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ปลูกมาก็ไม่รู้ว่า รอดไม่รอดยังไงครับ เดี๋ยวต้องคอยดูกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแถวของอะโวคาโดนะครับ มีกี่พันผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าภรรยาซื้อมา ผมมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นขนุนนะครับ ขนุนก็จะมีสัก สามสี่ สายพันธุ์เนาะ แล้วก็ แต่จำไม่ได้เหมือนกันว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ เช่นเดียวกันภรรยาซื้อมาผมมีหน้าที่ปลูกนะครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ พุทรานะครับ พุทราเนี่ยจะมีพุทราสามรสถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็จะเป็นพุทรานมสด ก็จะปลูกอยู่ในแถวเดียวกัน ซึ่งระหว่างแถวก็อาจจะมีพืชสวนครัวเช่นตะไคร้พวกข่าอะไรปลูกแซมไปด้วยนะครับ แล้วแถวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะ ซึ่งเป็นฝรั่งกิมจู ค่อนข้างดกมากนะครับ สำหรับปีนี้ห่อยังห่อไม่หมดเลย ต้นนึงยังห่อไม่หมดเลยนะครับ ถ้าห่อไม่ทันเนี่ย โอ้โห เสร็จ แมลงวันทองหมดเลยนะครับ ดูนะครับ พื้นที่เขียวขจีนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ พื้นที่เขียวมากเลย เราจะไม่ได้ใช้ สารกำจัดวัชพืชนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ถ้าดู ดูมีไม้กองไม้อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จ อันนี้จะเป็นทางเข้ามา ซึ่งจะมีการปลูกไผ่อยู่รอบๆนะครับ ฝั่งคลองนะครับ โอเค แล้วก็จะมีการปลูกต้นเชอร์รี่ไว้สักหนึ่งต้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ซุ้ม ร่มมะขามนะครับ ที่เราใช้ในการหลบแดดนะครับ หลังจากที่มีแกะหลบแดดหรือพักหลังจากที่มีการเข้าสวนแล้วนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับทุกคนเห็นไหมครับค่อนข้างร่มรื่นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะพาเข้ามาดู สวน มะขามเทศเนาะ ก็จะมีสองสายพันธุ์นะก็จะมี อะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สองสายพันธุ์เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่เป็นสวนผสมนะครับค่อนข้างรกมากเนาะเราเพิ่ง ทำการตัดแต่ง อะไรอะ บัวขามเทศมานะครับแล้วก็กิ่งมันก็จะต้นมันก็จะล้มมาทางฝั่งสวนผสมเนาะ พอปล่อยไว้นานเนี่ยพวกวัชพืชพวกเถาวัลย์อะไรก็จะคลุม นะครับอันนี้ในส่วนผสมก็จะมีต้นตะขบยักษ์นะครับ ก็จะมีส้มโอนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะมี หมากเม่าหลวง นะครับ มีต้นหมากเม่าหลวงเนาะแล้วก็จะมีต้นอะโวคาโดนะครับมีมะเฟืองหวานแล้วก็จะมีพุทราสามรส นะครับ สังเกตพื้นที่นะเหมือนเดิมรกมากนะครับ เวลาเราตัดหญ้าเนาะเราก็จะมีการตัดไว้เฉพาะ ตัดเฉพาะโคนต้นนะครับ อ ของต้นผลไม้นะแล้วก็จะมีน้อยหน่าเพชรปากช่องนะครับดกเหมือนกันนะครับสำหรับปีนี้ นะครับ เราก็จะมีการตัดหญ้ารอบๆโคนต้นเนาะส่วนพื้นที่ไม่ไม่ใช่รอบโคนต้นนะครับเราก็จะปล่อยพื้นที่ไปแล้วก็จะมีแก้วขมิ้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้วัชพืชเนี่ยคลุมดินให้ มีความชุ่มชื้นนะครับให้ดินมีความชุ่มชื้นเนาะเพราะว่าสำหรับพื้นที่ในเวลาหน้าแล้งเนี่ยโอ้โหดินค่อนข้างแข็งมากเลย นะครับก็มีวัชพืชคลุมดินก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับส่วนนี้เราจะมีการวางระบบน้ำเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ เราจะมีการสั่งปิดเปิดเป็นเวลานะครับซึ่งผมอยู่ที่ชลบุรีเนาะส่วนที่สระแก้วเนี่ยผมสามารถสั่งปิดเปิด จากชลบุรีได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชมพู่ อันนี้จะเป็นมะกอกฝรั่งนะครับ โอ้พื้นที่มีต้นกระถินค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าใครต้องอยากได้ต้นกระถินบ้างหรือเปล่านะค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีละมุดอินเดียด้วยนะครับอันนี้จะเป็นละมุดอินเดียที่เราเพาะเมล็ดขึ้นมามาปลูกนะครับ ก็จะปลูกไว้หลากหลายสายพันธุ์สำหรับผลไม้นะครับในพื้นที่สวนผสมนี้นะครับ มีอ้อยเก่าๆแต่ก่อนนี้ก็ทำไร่อ้อยนะครับซึ่ง นานมากแล้วนะครับแล้วก็จะมีมะไฟแล้วก็จะมีมะกอกฝรั่งต้นหนึ่งต้นเล็กซึ่งเพิ่งเอามาปลูกนะครับดูนะครับพื้นที่นะครับโอ้วัชพืชเต็มเลยนะครับแต่เราก็ไม่ได้ ใช้สารอะไรฉีดมานะครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ ต้นกระถินก็มีโค่นลงบ้างนะบางครั้งเห็นรำคาญก็โค่นมันลงมาบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นต้นหมากเม่าหลวงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ กินผลผลิตเมื่อไหร่เนาะ นะครับค่อนข้างรกเนาะ พื้นที่ค่อนข้างรกมากนะครับ เนาะ แล้วก็จะมีกล้วยแซมบ้าง กล้วยนี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ บางครั้งมันก็จะตายพาย เขาเรียกว่าตายพายป่ะผมไม่แน่ใจเนาะ อ่า แล้วก็จะมี ต้นอะไรอ่ะ อ่า อันนี้เป็นอะโวคาโด เราซื้อต้น ทาบหรือต้นทาบกิ่งมาครับ แต่พอเดี๋ยวซื้อมาแล้วต้น ต้น ต้นลูกที่ทาบกิ่งมาตาย ก็เหลือแต่ต้นแม่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ทาบกิ่งทีรอให้ต้นแข็งแรงก่อนนะครับ แล้วก็มีต้นส้มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส้มพันธุ์อะไรจำไม่ได้เหมือนกัน เป็นเพาะเมล็ดหรือเปล่า น่าจะเป็นเพาะเมล็ดนะตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา กิ่งพันธุ์มาทาบกิ่งนะครับ หรือว่าเสียบยอดนะครับ อือหือ โอ้ดูกระถินเต็มเลยนะครับ ก็จะดินเสียงนก เสียงอะไรร้องเช้าๆ บรรยากาศสดชื่นนะครับ โอเค นี่ก็ต้นส้มอีกต้นหนึ่งนะครับ บรรยากาศค่อนข้างสดชื่นเช้าๆ เวลาเข้าสวน โอ้โห สูดออกซิเจนเต็มปอดเลยนะครับ แต่วันนี้เดวันนี้อากาศดีมากไม่ค่อยมีแดดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสายๆหน่อยก็จะลงสวนแล้วนะครับ แต่จะทำความสะอาดจะตัดหญ้านะครับ ริมฝั่งคลองนะครับ ซึ่ง เถาวัลย์เนี่ยจากริมฝั่งคลองเนี่ย ตอนนี้กินพื้นที่มาประมาณสัก เอ่อ น่าจะเกือบห้าสิบเมตรได้ครับ วันนี้จะต้องลุย สวนผสมนี้ ซึ่งจะดันไอ้พวกเถาวัลย์ พวกวัชพืชอะไรที่ จากฝั่งคลองขึ้นมาเนี่ย เอาไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หนึ่งต้นเนาะ ปลูกไว้ในพื้นที่สวนผสมนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีละมุด ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร น่าจะเป็นละมุดไทย ละมุดบ้านนะครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนมะขามยักษ์นะครับ ซึ่งรกเหมือนกัน เดี๋ยววันหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะเอา ภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกทีหลังจากที่มีการทำความสะอาดแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ครับ เรามีแผนที่จะทำเป็นพื้นที่แคมปิ้งนะครับ จะเป็นจุด ท่องเที่ยวจุดหนึ่ง ของจังหวัดสระแก้วเนาะ ซึ่งก็ได้มีการเข้าไปคุยกับท่องเที่ยวของสระแก้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงหลังที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องไปคุยกับเขาต่อว่า จะมีการโปรโมทพื้นที่สำหรับแคมปิ้งตรงนี้ยังไงนะครับ แล้วก็จะมี เริ่ม จัดพื้นที่เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญในการแคมปิ้งหลักๆเลยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกทีนึงถ่าย ความพร้อมให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะขามป้อมนะครับ มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ นะครับปลูกไว้ต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยหลังๆก็จะเป็นมะขามเทศนะครับโอ้ไม่ใช่มะขามเทศโทษที เป็นมะขามยักษ์นะครับ ก็ปีนี้น่าจะดกพอสมควร แล้วดูดิหญ้าคาเต็มไปหมดเลย ใครต้องการหญ้าคามาเอาที่สวนผมได้นะครับ เดี๋ยวมีมะกะถินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราจะเน้น ปลูกโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็สารกำจัดศัตรูพืชเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้ต้นไม้โตตามธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนาะ จะไป สวนก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็ดูแลกันกับ ภรรยานะครับ สองคนเนาะ ไม่ได้มีคนมาช่วยอะไรนะครับ ก็อนาคตก็มีแผนที่จะเอาคนเข้ามาช่วยครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะ นะครับ ตอนนี้ยังสามารถที่จะทำเองได้อยู่นะครับ เพราะว่าเล็กๆน้อยๆเนาะ ยังไม่ได้ หวังผลผลิตอะไรมากมายนะตอนนี้ครับ ก็คือผลผลิตออกมาก็กินเองบ้างนะครับ แจกเขาบ้างนะครับ อันนี้ มังคุดเนาะ หลายปีแล้ว ยังต้นเท่าเดิมอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีต้นมะไฟอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวดูสองข้างทางนี่ฝั่งคลองเนาะ จะมีต้นมะค่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมะค่าแต้หรือมะค่าโมง น่าจะเป็นมะค่าโมงเนาะ นะครับ ใครรู้บอกหน่อยนะครับมะโมงมะค่าแต้มันต่างกันยังไงนะครับ โอเค มะค่านี่ก็คือพ่อตาเป็นคนเอามาปลูกไว้ให้รอบๆลำห้วยเนี่ยนะครับ นี่มีต้นมะไฟนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างรกมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพุทรา น้ำอ้อยเหมือนกันนะ ต้นมีทั้งหมดสี่ต้นที่ปลูกอยู่ในสวนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็จะมี ชมพู่เพชร เพชรสีชมพูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีต้นกระถินไม่รู้พันธุ์อะไรนะ เป็นกระถินยักษ์แหละ <laughs> นะครับ อ่า นี่จะเป็นต้น ละมุดนะครับ จริงๆสวนนี้ปลูกหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ตายหมดนะครับ เพราะไม่ได้ดูแลนะ ไม่มีคนมาดูแล ไม่มีเวลามาดูแลนะครับ แล้วก็ส่วน เรื่องการให้น้ำก็อย่างที่บอกนะ เราให้น้ำใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือสั่งการให้น้ำผ่านระบบมือถือเนาะ เราจะมีการตัด ติดตั้งวาล์วไฟฟ้าอัตโนมัติไว้ที่นี่นะครับ โดยเฉพาะน้ำนะปุ๋ยยังไม่ได้มีการ ติดตั้งใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีการ ทำให้มัน เต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเนี่ยโอ้โหรกมากเลย ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันอีกทีหลังจากที่มีการเคลียร์อะไรเรียบ เคลียร์พวกวัชพืชอะไรพวกนี้ออกนะครับ เคลียร์หมายถึงว่ามีการตัดมีการปรับแต่งอะไรไปนะครับ ก็คือจะไม่ได้ใช้ สารฆ่าแมลงอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวสำหรับการทำแคมปิ้งเราก็มีแผนที่จะเอารถหลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วจะเอารถมาดันพวกวัชพืชออกมาเป็นกองกล้องเดียวเป็นกองนะครับ แล้วก็ จะ ทำเป็นกองปุ๋ยนะครับก็อันนี้จะเป็นการเข้าสวนเนาะก็ภรรยาผมก็จะเข้าไปเคลียร์ส่วนผมก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าในการ ตัดพวกวัชพืชพวกเถาวัลย์ที่เป็นใหญ่ๆที่อยู่ฝั่งลำห้วยนะครับ นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะ นะครับ ก็ทำช่วงเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ นะเพราะแต่ละคนก็ยังมีงานทำในช่วงวันธรรมดานะครับ ก็สมัครเล่นนะครับเกษตรกร แต่ว่าสมัครเล่นนี่ก็มาหกปีแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นสมัครเล่นหรือเปล่านะครับ นะครับ รกมากเลยครับ แต่ก็บรรยากาศดีนะครับ รอบๆลำห้วยที่เป็นพื้นที่ในการทำเกษตรนะครับ ของเราเองนี่ก็คือจะล้อมรอบด้วย ต้นไม้นะครับ ลำห้วยนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาอยู่ในสวนเนี่ยก็คือ เหมือนหยุดหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับ คือมองไม่เห็นโลกภายนอกเลย นะครับ แล้วก็ พอจบวันก็โหเหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ ใช้เวลาพักประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ค่อยเดินทางกลับชลบุรีเนาะ แต่จริงๆเราก็ไม่อยากกลับนะครับ พอเข้าสวนแล้วมีเวลาเข้าสวนแล้วเราก็ไม่อยากกลับ เพราะบรรยากาศมันค่อนข้างโอเค นะครับ ฮิวใจได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง เอ่อคิดอะไรมาก เราโฟกัสไปที่การ เข้าสวนอย่างเดียวนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีอะไรคอมเมนต์ก็แนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับ การทำ การเกษตรนะครับ เราก็สมัครเล่นเนาะ ก็สมัครเล่นมาหกปีแล้วนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคงต้องสมัครเล่นต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามเนาะ ว่าพื้นที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ